สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยมาแล้ว Channel ครับ อีหยังระบาดนี่ อีหยังครับบาดนี่ ก็เป็นจังซี่บาดนี่ อ้าวรถลำโพงเขาเห็น <coughs> โอ้ย คือหนาร้อยนี่ครับคือได้ยกล้อไปจังซี่ครับบาดนี้ โอ้ เพิ่งเห็นครั้งแรกกันนี่ เอาลองไปเบิ่งครับพี่น้อง โอ้ยนึกว่าพี่สัง นึกว่าหยัง พี่สังแปลว่าภาษาผู้ไทยได้อพี่น้องนะพี่สังภาษาบ้านผม อีหยังนะครับ โอ้พื้นมันต่ำครับนี่ครับ รถลำโพงครับ พื้นทั้งทั้งหลังมันสูงทั้งหน้ามันต่ำบัดนี้ครับ เพิ่นใส่ไฮดรอลิกค้ำขึ้นโอ้ โอ้ มันธรรมดาตัวนี้ ครับ ป๊าด ช่างโต ด้านหน้าอย่างนั้นมันรับได้บ่นะมันรับน้ำหนักได้สบายบ่
ได้ครับ
ที่ลอยขนาดนั้นนะนะ
ได้ครับ
ป๊าดรับได้จักตัน
ขาละห้าตันอะ
แม่งบ่นี่ ขาละหาตันเลยเตี่ย ป๊าดพี่น้อง นะครับ ฮะ ตอนนี้มัน มาตรงนี้
เนี่ยว้าวกันรูด
อันนี้โอ้นี่เขาเรียกว่าวาล์วกันรูดป่ะ
อืม
มันปกติมันที่รูดป่ะ
หมายหมายถึงว่าถ้ามีปัญหาปุ๊บตัวนี้มันล็อกเลย
โอ้ล็อกแก๊กเล่นป่ะ โอ้เพิ่งรู้แล้วนี่เป็นความรู้ครับพี่น้อง โอ้พี่น้องขอทาครับนะครับ ครับมันรูดปั๊บมันจะมีวาล์วกันรูดนำป๊าด ความรู้ได้ครับนี่ ความรู้เล็กๆน้อยๆได้นี่ ป๊าด โอ้ เพิ่งรู้แล้วครับเนี่ย เป็นความรู้ของ อ๋อวาล์วกันรูดพะนะนี่ครับพี่น้องเบิ่งนี่นะครับสภาพ แต่ก็สุดยอดครับ <coughs> ต้องให้เครดิตที่มันบ่รับบ่นอนครับที่ไมเอสครับ แต่งไปที่แป๊บเดียวครับ โอ้โห นี่ครับพี่น้อง มันต่ำแห้งครับ นี่ นี่ครับ กลางเต็นท์ท่านไหนก็คือกลางเต็นท์ครับ
อาจจะต้องเสียเดี๋ยวว่า
เสียครับ
ก็บอยที่บอยที่เอามาอยู่
เจ้าลืมครับ เจ้าก็ต้องไปหาเจ้าครับ
มันลืมดอกมัน
ลืม
คนมันหลายคน
ป้านาย
เจ็บไปเจ็บไว้ก็เจ็บเสียขาเดียวก็เจ็บเป็นมาเนี่ย
ลืมก็คือลืม
ว่ามันลืมเนี่ยพูด
ลืม
คอยว่าพูดเจ็บเจ็บจะเจ็บไม่เสียขาหนึ่ง
ลืม
เจ็บเป็นครู
เจ้าเสียไม่ไพ่คำดิ เออเจ้าต้องเสียค่าปรับได้บาทนี่
นะ บอ
แล้วแต่เจ้าชีวิตหน้าเขาเจ้าเองครับ
บอผู้เจ็บของนะ
พาไม่ไพ่มีไป
จะเจ็บเสียจะไม่จับ
พาไม่ไพ่มีไปตัดเอามาค้ำไปไป
ผู้เจ็บขานะจะเจ็บเสียเจ็บไอ้เจ็บไม่เสียเจ็บเป็นครูนี่นะ
ครับ แล้วแต่เจ้าสิคุยกันเอา นี่ครับพี่น้องมาแซวป๋านายคนเล่นครับ เนี่ยผ้าใบครับผ้าใบคุ้มจอ จอเสียไปเลยเด้อ เออ ไปเบิ่งด้วยเบิ่งรถนั่น <laughs> คนมาครับวันนั้นเสียไฟไฟมาค้ำนะ นี่ครับพี่น้อง ผู้สาบนั่งถ่ายเวลาครับ มันแบบจะว่าอันนั้นนะครับเดี๋ยวมันมันสิเป็นแบบ เขาเอ่นว่าแผนกไผแผนกมันครับ ได้เวลา เจ้าแรกก็คือน่าสิเป็นแบบ นี่ครับที่มัน มารับมานอนตั้งเวทีก่อนต่อไปก็สิเป็นประดับตั้งฟ้อหนาครับ หลังจากฟ้อหนาแล้วบัดนี้ก็สิเป็นจอมาขึ้นแล้วก็ฉากครับ จอสิเป็นลำดับท้ายๆครับ นะครับบัดนี้ที่เหลือก็พื้นไฟเพิ่นมาขึ้นครับ โอ้เรียกว่าสิบ่ได้ตั้งพี่น้องเอ้ยเตชะบุญเนาะ ฝนฟ้าอากาศก็ดีมื้อนี้ อย่าตกเด้อฝนเลย แดดบ่ย้านดอกย้านแต่ฝนเด้อ ให้ ทีมงานผู้ขาด ได้แบบดีๆจักมื้อนะเนาะ นี่ครับพี่น้อง เงืดหลายรถยกล้อครับ โอ้ย ไปถามไปถามน้องนั่นอยู่รถแต่เวทีรถไอเอสนั่น เห็นเขาเจ้าว่าอยู่ นี่ครับพี่น้อง บังคับนะครับ โอ้ย ปวดพ่อปวดพ่อ พื้นมันต่ำแห้งครับทั้งทั้งทั้งหลัง ทั้งหลังสูงทั้งหน้าต่ำมันมันใช่ผมเพิ่งหูครับนี่ครับ เพิ่งหูได้นี่ เพิ่งหูจริงๆมันมีหอดมันมีหอดว่าวกันหลุดนะครับเพิ่งหูได้นี่ สูงเติบได้นี่ มันบ่มันบ่โยกดิ
สังเกตเบิ่งว่านั่น
ฮะ
เราต้องหาให้มันได้ฉาก
แม่น
บ่ให้มันเทน่ะบ่ให้มันนั่น
ครับพอแต้มแล้วที่ระดับน้ำน้ำบ่แม่นรถคันนี้
แม่น
ไม่เอาระดับน้ำพี่น้องเอ้ยสุดยอด เดี๋ยวสิบอกครับอยู่วังไหนบ่บอกครับตอนนี้ <laughs> แม่นอยู่เขาท่าเขาท่า เวลาเล่นไปบ่โยกนะ
บ่
ตุบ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 นี่นะ นี่ครับพี่น้อง
รถนี่ยางแตกอันเปลี่ยนล้ออะไรไม่ต้อง
ยกคำคำขึ้นเลยมา
บ่ต้องอัน เสียเงินนั่นให้สร้างเอาไฮดรอลิกมายก
<laughs> แต่พอแตกก็ดีสุดเนาะ <laughs> นี่ครับพี่น้องสุดยอด
เบิ่งแต่บอลทั้งที่มาเห็นสิตกใจว่าล้อร้อย ร้อยทั้งสองคันเนี่ยคันพุ่นก็ร้อย
อ้าวทั้งนั้นก็ทั้งนั้นร้อยบ่ปานใดมันต่ำมันบ่ต่ำปานใดแต่ทั้งนี้มันต่ำครับ
ทีมันต่ำ
แม่นโอ้ยสบายเลยมันยกสูงในสันใดนะ สูงเติบบ่ ยกดีกว่านะ
อีก
อ๋อ อันอันอันที่ว่าตัวไฮดรอลิกของแมคโครนั่นอยู่ทางในเห็นบ่
แปดสิบ
อันที่ตัวใหญ่น่ะแม่
แมนแปดสิบ แปดสิบเมตรห้าสิบยืดได้เมตรห้าสิบอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปถามก่อน
เนี่ยพี่น้อง เมนหาซีผมเนี่ยบ่ธรรมดาเด้ เติบหนึงเด้เนี่ย
แต่ว่าแต่ว่าถ้ายืดยืดจากตัวรถโมลงมามันได้มันได้เมตรยี่
โอ้ยกันนะกันเติบหนึงอะนะ บ่ได้บ่ค่อยได้นั่นน่ะปานใดดอก คือว่าละห้าบาทก็มีติ เอาจากเช้าอันนั้นนะละห้าบาทนี่ ตัวไหนละห้าบาทเบิ่งนะ ลุงเยี่ยมลุงเยี่ยม ถามมึงด้วยละห้าบาทตัวไหนถามมึงด้วย เอาเศร้าอัน กินโลดอ่ะเศร้าอันเท่าเจ้านั่น จะเป็นเงินจักบาทล่ะ ร้อยหนึ่งวะ ขอบคุณได้หน่วยที่เรื่อง
เดี๋ยวเจ็บขาเนี่ยเจ็บมันเป็นปูเป็นหยังแล้วมัน
ขอบคุณได้หน่วยที่เรื่องให้เต็ม
เจ็บเจ็บเจ็บไม่เสีย
มีเวลามีเวลา เอาเศร้าอัน ไอ้หน่วย บอกคนเอาเศร้าอันนั่น ไอ้หน่วยหน่วยบอกคนเอาเศร้าอัน เออ เอาเลยประดับกิโลห้าห้าบาทประดับกิโลเลย
สาวอันครับไปเก็บเงินพี่
ไปเอา ไปเอารถอ่ะตัวเอาฝากไปน้ำตัวสิกินเว หัวกับฝากไปน้ำแนว ให้ให้แต่ประดับก็ตัวนั้น กินรถประดับพานกินรถ
สาวอันเป็นเงินสักบาท
ร้อยหนึ่ง ให้แต่ประดับไปละ กินรถ ครับพี่ <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่น้องเบื้องหลังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยมาแล้ว Channel ครับเนาะ เบื้องได้ครับพี่น้องเด้อไปครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ